สำหรับเครื่องปั๊มนมนะคะ Brusta Miracle Go นะคะ ก็ต้องบอกว่าสะดวกมาก ตอนนี้คือปั๊มอยู่อยู่ในรถนะคะ แค่ห้อยคอ คือง่ายมากไม่จำเป็นนะต้องแบบว่าเอาผ้ามาคลุมหรือว่าอะไรเลยไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ เพราะนี่กรวยก็คือปั๊มนมอยู่ทางด้านในนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยมันก็แขวนคอแบบนี้นะคะ ไปไหนก็คือปั๊มได้ทานข้าวอยู่นี่ตอนนี้นั่งรถอยู่ก็คือสามารถอัดคลิปได้ด้วย แล้วก็ปั๊มนมไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รู้จักได้จากเพื่อนแนะนำว่ามันมีเครื่องปั๊มนมที่พกพาสะดวก ปั๊มได้นุ่มลึกปั๊มได้หลายฟังก์ชันนะคะ และที่สำคัญก็คือเนี่ยมันเครื่องแค่เนี้ยแล้วก็คือเงียบมาก คือมันไม่ต้องกังวลเลยว่าต้องหาที่ปั๊มนมอ่ะ เออเราก็สามารถปั๊มได้ใส่กรวยข้างในแบบนี้ไม่โป๊เลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้แม่ๆอยู่ข้างนอกหรืออยู่ในบ้านใช้ยังไงก็สะดวกหมดเลยนะ คือถ้าอยู่ในบ้านใช้แบบนี้ก็สามารถทำงานบ้านอุ้มลูกกล่อมลูกอะไรไปได้แบบสะดวกเลย เพราะว่ามันไม่ได้หนักเบาแล้วก็เงียบไม่รบกวนเลยนะคะเอ่อสำหรับใครที่ออกไปข้างนอกไปทำธุระข้างนอกเนี่ยยิ่งสะดวกมากเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าเราไม่ต้องแบกเครื่องใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ต้องแบบเคอะเขินเวลาที่เราจะปั๊มนมไง คือเราปั๊มได้ทุกที่เลยนะคะ สะดวกมากๆสำหรับ Brusta Miracle Go เนี่ยนะคะเลิศมาก love
Brusta, believe in miracles.